แล้วดีนี่ท่วมแม่แล้วครับ <laughs> นี่
อ่า แต่บางต้นก็ยังไม่โตก็มีแต่บางต้นก็พุ่ง
แต่โดยรวมๆนะนี่
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะพุ่งดี
นี่ฮะ ดู ใช้ได้เลยครับนี่ต้นนี้ก็ไป
ต้นใหญ่3-4 วันมันอยู่ได้แต่ต้นเล็กไม่ได้น้ำเนี่ย
ค่ะ ถึงว่าไงถึงว่าเนี่ยถึงที่เอาแล้ว เดี๋ยวต้องคอยรดน้ำหน่อย
ครับ
ว่าแต่เขาลดก็เหนื่อยนะจึงก็โตเร็วอะตอนเนี้ย <laughs> ฉีด
ใช่ใช่
<laughs> เพราะน้ำมันจะเป็นตัว
ยา ก็บอก
พาปุ๋ยขึ้นไปด้วยครับแม่
ค่ะก็บอกว่าทำแข่งให้ยายติดหน่อย
<laughs> โอ้นี่ดูต้นนี้โทษทีทะลึ่งพรวดไปเลยนู่น <laughs> โอ้โหขึ้นไปเป็นเมตรเลยครับต้นนี้
เนี่ยปุ๋ยจนลำพึงไม่เห็นแล้วชอบเอาเลยต้องเอาไปโทใส่
โอ้นี่
ลองพึ่งมันดีจริงๆไม่ดีก็เราก็
โอ้โห พุ่งไปเป็นเมตรเลยครับตัวนี้ชุดนี้ โอ้หลายต้นนะที่ขึ้นไป
หลายต้นกันนะ ว่า
หลายต้นเลยนะครับเนี่ยที่ฉีด
ที่ต้นที่มันจะไม่นั่นก็มีไม่ที่ต้นที่มันจะแจอยู่หน่อยอ่ะ
ครับพุ่งขึ้นไปหมดทุกต้นเลยครับแม่เนี่ยชุดต้นเล็ก แต่ก็จะมีเรื่องแมลงเนาะ
ค่ะตรงเรื่องแมลงอยู่นี่
เนี่ย อันนี้จักจั่นฝอยครับชุดนี้เดี๋ยวดูยาเดี๋ยวไปดูยาให้
ค่ะ
ถ้าเป็นกลุ่มพวก ถ้าตรงตัวเขาเลยจะเป็นฟิโบนูคาบแต่ว่าถ้าไม่มีก็พวกอะบาเมกตินอะมิดาเนี่ยก็พอได้
เลย
เนี่ยถ้าแผลอย่างนี้คือไก่แจ้ถ้าแผลจุดๆเนี่ยนะครับแม่จำง่าย
เอา
อันนี้ จะคล้ายๆกับเพี้ยไฟเหมือนกันแต่ช่วงนี้ที่เห็นตัวคือมันจะเป็นจักจั่นฝอยเขียว
จักรจันทร์เนาะ
ตัวเขียวๆเลยครับเล็กๆ
มี โอ้จักรจันทร์เล็ก
ไม่ใช่จักจั่นที่มันร้องนะไม่ใช่อันนั้นคนละอันกัน
ค่ะ อีกอย่างหนึ่ง
เนี่ยโอ้โหดู
สามต้นนี่ยังไม่ได้ทำอะไรวะแต่ก็นั่นนิดน้อย
ครับ
ไอ้แต่งให้ไหนดีน้อยแล้วเดี๋ยวค่อย
เนี่ยนะ
ต้องดึงมันออกมาหน่อยนึงแล้ว
ฮะ
ต้องดึงมันออกมา
โอ้โห
เลย อ๋อเราปักไม้เนาะ
เนี่ย
มันจะได้ไว้ทุเรียนได้
เราปักไม้มัน
เนี่ยครับชุดนี้
ใช่
แล้วให้เขายืนห่าง
ก็ฉีด JC Agro 1 ถ้าใครอยากทราบว่าซื้อที่ไหนยังไงสามารถติดต่อคอมเมนต์เข้ามาในYouTube หรือทางเพจได้เลยนะครับหรือติดต่ออาจารย์อนุฤทธิ์ 088-280-8528 จะแนะนำหาร้านที่เป็นศูนย์ใกล้บ้านให้นะครับเพราะเดี๋ยวนี้ของปลอมของลอกเลียนแบบมันค่อนข้างเยอะ ก็เดี๋ยวซื้อจากศูนย์เลยเนี่ยราคาถูกหน่อย นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ของแท้ด้วยนะครับทั้งปุ๋ยน้ำปุ๋ยทางดินถ้าอยากจะใช้ตัวนี้เรายินดีนะครับแลกเปลี่ยนกันเพราะทางสวนไม่ได้ขายนะครับ
ไอ้ปุ๋ยเขียวละฉีด
หรือบางคนไม่ได้อยู่ทางภาคตะวันออกถ้าภาคตะวันออกก็มาใช้บริการทางร้านที่เรารู้จักได้
ใบ ใต้ใบ
นะครับแต่ถ้าเราอยู่ไกลสามารถไปซื้อตามจังหวัดต่างๆก็มี
แต่ดูต้นนู้นนู่นน่ะ
โอ้โห ชุดนี้มันไปเยอะเลยนะครับแม่
เยอะเนาะ
เนี่ยชุดนี้ตกใจเลยเนี่ยนี่สามดูสามต้นนี้น
และโตเร็วเนาะ เดี๋ยววินก็มาก็บนนี้บอกมึงโตเร็วกัน
ี่ <laughs> แม่หวินไปโดนไอ้ยาฆ่าหญ้าไอ้ยาฆ่าหญ้าฉีดต้นไปสักรอบสิ
เออเลยงงหมดเลยของเขาอ่ะไม่โตเลย
ชุดนั้นน่ะ ชะงักไปรอบนึงเลยครับแม่
ชะงักเลยอ่ะ
นี่แม่ดูนี่ชุดนี้ นี่ โอ้อันนี้
เห็นเราทำได้ผลดีมันดีใจ
โอ้นี่ดู อันนี้ไม่ได้ฉีดบ่อยด้วยนะแม่ประมาณ
ค่ะเนี่ยเป็น10 วันครึ่งเดือน้และครึ่งเดือนน่ะ
โอ ครับแต่ยังโชคดีคือ
เป็น10 วัน
ได้ปุ๋ยทางดิน
ไม่รู้ด้วยส่วนใหญ่จะเป็นครึ่งเดือน
นี่ยังโชคดีได้ปุ๋ยทางดินนะเนี่ยเพราะทางใบเนี่ยมันประมาณ5
เออ
วัน 7 วันก็หมดรอบแล้วแต่ดูเขายืด <laughs>
แต่ไอ้ตอนนั้นน่ะอยู่สูงเลย
โอ้ลูกพี่ตัวลูกพี่ อันนี้ยืดแล้วก็กลางดีด้วยนะ
ค่ะ
นี่ฝั่งนี้ได้หมดเลย
อ่าบางคนนี่ก็สวย
ฝั่งนี้ได้หมดเลยอ๋อมีพี่เลี้ยงฝั่งนี้มีพี่เลี้ยง
2 เมตรกว่า
โอ้โห
<laughs>
เนี่ยนี่ขนาดโดนแมลงไปบ้างนะเนี่ย
อ่าฮะ
นี่ถ้าไม่โดนแมลงนี่ยิ่งกว่านี้อีกครับเนี่ยดูชุดที่เขาสมบูรณ์มากเข้าใจอย่างนี้เลย
อ่าเนี่ยก็ฉีดยาหน้าแล้วก็ปุ๋ยหน้าเนี่ย
อืม ครับ
แต่ก็ทำแมลงก็จะซื้อเกษตรบ้านเรา
ครับ เนี่ยก็คือปุ๋ยทองล้นกับ
เนี่ยเดี๋ยวจะต้อง
JC Go 1เนาะ
ค่ะเดี๋ยวจะต้องมาซอยออกมั้ง
แต่แถวนี้เขาเรียกเป็นปุ๋ยแม่นันทานะ
ใช่
<laughs>
<laughs> เรียกปุ๋ยแม่นันทานะ
ดูเนี่ยมันสูงฟู
<laughs> นี่แม่ดูยอดนี้ขอมาดูฝั่งนี้เนี่ยโอ้โห เนี่ยดูท่านผู้ชมดูที่เขาทอดยอดต่อนี่อันนี้คือยอดเดิม
ใช่ใช่
แล้วดูเนี่ยดู
ไปทิ้งเป็นตอกอ่ะขึ้นทิ้งอ่ะ
2 2 1 1 ฟุต 2 ฟุตกว่า
ใช่ ขึ้นทิ้งเป็น
เนี่ยดูสีเขารู้เลยนะเนี่ย
ค่ะค่ะดูสีกับลูก
โอ้โห
ผิดกัน
<laughs> เนี่ยดูชุดเลยบอกเนี่ยเมื่อกี้เดินมาตกใจไอ้ที่หลังกล้วยเขาเหมือนกันเหมือนมีพี่เลี้ยงหน่อยมันก็จะไปเลย
ค่ะได้
เนี่ยชุดนี้ชุดนี้
แต่ที่ก็มีน้อยๆก็มี ต้นนี้ต้นนึง ต้นนู้นต้นนึงต้นนู้นต้นนึง
พวกไหนต้องเอาปุ๋ยน้ำฉีด
เนี่ยครับก็ เราก็จะเน้นเรื่องการบริหารจัดการอย่างเรื่องการแต่งกิ่งการจัดในส่วนของ การฉีดก็จะเป็นตัวรวมทั้งหมดเลยนะครับใครอยากได้ความรู้ก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเพราะแต่ละส่วนที่เราไปดูแลก็ไม่ห่วงสูตรกันเลยนะครับกับอาจารย์อนุฤทธิ์นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้หรือมีปัญหาก็ส่งรูปมาทางไลน์ได้ครับผมแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับเร็วๆนี้เราจะทำกลุ่มให้ความรู้ด้วยนะครับใครสนใจก็คอมเมนต์888ไว้ได้เลย เดี๋ยวดึงคำกลุ่ม เกี่ยวกับการให้ความรู้เรื่องทุเรียนอีกทีหนึ่งครับ